ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ระยะเวลา แปด ชั่วโมงกว่าๆ ก็จะถึงครับ เชิบ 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 เอ้า เชิบ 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 สวัสดีครับ วันนี้มาม่วนๆกันกับ จังหวะสนุกๆนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม นะครับ ซึ่งมีองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับประดิษฐานอยู่นะครับริมฝั่งแม่น้ำโขง นะครับ ซึ่งเป็นองค์พญานาคที่ใหญ่ ทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานนะครับ มีน้ำหนักตั้ง เก้าพัน กิโลกรัม นะครับ รูปพญานาค ก็รูปทรง พญานาคหดหางเจ็ดเศียรนะครับ สามารถพ่นน้ำได้นะครับ บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ แสงแดดอ่อนๆ สะท้อนกับ ลำน้ำโขงนะครับ เป็นสีทอง นะครับ ซึ่งมองเห็นประเทศลาว สวยงามมากนะครับ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทีเดียว นะครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ซึ่ง ใกล้ๆกันก็มีตลาด คนเดินนะครับ ที่สักครู่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพา ไปชมนะครับ ตัวนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน นะครับ ซึ่งเป็นความ สมัครสมานสามัคคีของชาวนครพนมนะครับ แล้วก็ชาวลาวซึ่ง มาสักการะองค์พญานาคนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้ความสะดวก ในการนำท่องบทสวดต่างๆนะครับ ซึ่งก็ จะเก็บภาพให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ มีเรือล่องแม่น้ำโขงด้วยนะครับนะครับ
สวยงาม
สวยงามมาก แสงทองส่องอำไพ นะครับ นี่ก็เป็น
ทำ ให้เป็นแดนดินแห่งความเจริญ
เจ้าหน้าที่กำลังนำ สวดสักการะ
รุ่งเรือง
องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ
มั่งมีสีสุขของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในวันนี้ ที่ได้มาตัดสินบาททานสินบน
ก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ
ด้วยบารมีขององค์พ่อพญาศรีสัตต นาคราช
ใครมีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับมา
ว่าได้ เอ
พักผ่อนนะครับที่
อิติปิโสวิเศษเสอิติเสเสพุทธตาเวอิติเสตาพุทธตังโสอิติโสสังพุทธปิติ
ลานพญาศรีสัตนาคราชนะครับ นครพนมนี่เองนะครับ
ขออาราธนาบารมีองค์พระพุทธ
สวยงามมากครับ เป็นภาพ ยามค่ำคืนนะครับ มองไปได้เห็นประเทศลาวนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม กิจกรรมก็มีนะครับ มีเรือล่องลำน้ำโขงนะครับ ซึ่ง ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ในการล่องไปและล่องกลับ ดูสองฝากฝั่งนะครับ ไทยลาวนั่นเอง นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ รวมทั้งยังมี รูปปั้นผีตาโขนไว้ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ สวยงามมากนะครับ คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชมนะครับ Soi 8 Channels เพื่อคุณทุกคน ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ